มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gimmick War ฮะ Gimmick War ตอนนี้นะครับหนึ่งในจิตวิญญาณของ WWE นะ เป็นทั้งตำนานเป็นทั้ง iconic ครับของวงการมวยปล้ำ The Game Triple H วันนี้ถือว่าเป็น Big Match อีกหนึ่งแมตช์นะครับของบรรดา Gimmick War นะ การเจอกัน 3 เส้าครับของ3 character 3เวอร์ชันของ Triple H นะฮะ ประกอบไปด้วยปี 2014 ครับเวอร์ชัน WrestleMania ครั้งที่ 30 มาพร้อมกับเครื่องหัวสีทองครับแหมเปิดตัวสุดอลังการ แล้วก็เรารับหน้าที่เป็น Triple H เวอร์ชันปี 2014 นี้ด้วยนะฮะ เวอร์ชันนี้ก็เช่นเคยครับได้มาในแพ็กเกจ 40 ปี WrestleMania นะ แล้วก็อยู่ใน Persona Card ของ My Faction ด้วยนะครับ
WWE Universe, we are about to see
ซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ย เวอร์ชันนี้ปกติเนี่ยมันจะมีได้เฉพาะ 40 ปี WrestleMania เท่านั้นนะฮะ
taking business into
พอเอาไปเอามานี่เขาเอาเวอร์ชันนี้แล้วก็อีกหลายๆตัวนะครับไปใส่ใน Persona Card ของ My Faction เอามาขายเฉยเลยแม่ My Faction มันหวานหอมเหลือเกินฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในเบื้องหลังนะฮะ เป็น Chief Content Officer ของ WWE นะฮะ หัวหน้าทีมเขียนบทครับ ก็ถือว่าได้นั่งเป็นผู้บริหารแล้วนะฮะ
Well, think about it. Every tactic, every
อดีตแชมป์โลกหลายสมัยครับ กี่สมัยไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ พูดไปก็กลัวข้อมูลผิดนะครับ
The game will stop at nothing.
มาแต่ก็อยู่คู่กับ WWE มาตั้งแต่เปิดตัวเลยฮะ ตั้งแต่เดบิวต์จนมาประสบความสำเร็จครับ เป็น Triple H อย่างในทุกวันนี้ ต้องยอมรับครับ Triple H ปี 2008 ครับ เวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันเดียวในเกมภาคนี้นะครับ ที่ยังเป็นเวอร์ชันผมยาวอยู่นะ วันนี้ปล้ำชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทด้วยนะฮะ ก็ดูจะเหมาะกับ Triple H ที่สุดนะครับ ภาพจำของผมที่มีต่อ Triple H ก็น่าจะเป็นยุคที่อยู่ Evolution นะ ยุค Ruthless ครับ ที่เป็นตัวร้ายแบบขั้นสุดนะ ก็เรียกว่าคุมรายการ Raw นี่แทบจะเบ็ดเสร็จฮะ บวกกับแก๊งของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นริกแฟร์ฮะ แรนดี้ออร์ตัน แล้วก็บาติสต้า ตอนนั้นนี่รุ่งเรืองสุดๆครับ แล้วก็เวอร์ชั่นปัจจุบันครับ เวอร์ชันนี้นี่ถ้าอ้างอิงนี่น่าจะอยู่ใน WrestleMania ครั้งที่ 35 นะฮะ น่าจะเป็นยุคที่เจอกับบาติสต้าราวๆนั้นนะครับ เพราะหลังจากนั้นนี่พี่ลูกเขยก็ไม่ได้ปล้ำอีกเลยนะครับ
On this stage is where
ในส่วนตัวนี่ผมมองว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยเท่สุดครับ หัวโล้นแล้วก็เคราหนานะฮะ feel แบบเครทอสนะฮะ God of War ฮะ มาดูดีครับว่าการปล้ำสามเส้าวันนี้ เวอร์ชันไหนจะเป็น The King of King ตัวจริงครับ มา กรรมการสั่นระฆังนะ
Championship action on tap tonight here in this match under triple threat rules with Triple H, Triple H,
ครับ เราเป็นหัว เกรียนที่หนวดน้อยนะ เอาเจอตีเข่าดิ
and Triple H.
Triple H ปัจจุบันมาจับอะไรครับเวียง เจอบิดฮะเตะ
Reversal from the game.
อ้าว 08 มา clothesline
Big time clothesline. Good grief.
เราลุมกันดีกว่าไหมเอา08จะวิ่งมาเมื่อกี้อะไร ไปลุมดิลุมครับลุมเจอเอา หัวมาเคก
He's able to fend off the attack.
กันโอ้ย พี่ลูกเขยเวอร์ชันปัจจุบันไม่ยอมครับจะจับเรา
Triple H
backbreaker เจอตีเข่า
sends the knee to the face. That'll stop you.
เอาโดนถีบอีก08วิ่งเข้ามาถีบครับเขาจะกระโดดทำอะไร
Tables there.
เอาต่อยครับเฮ้ย โผล่มาวุ่นวายเลยพี่
There he goes, right into the corner.
โดนเหวี่ยง อัด turnbuckle นี่ครับ
Despicable. That was simply a despicable display we just saw.
Triple H ปัจจุบันกับ 08เขาล่าคอกันไป เฮ้ยทำไมเราพิง turnbuckle นานจังวะ มาแล้วครับมาแล้ว
Full control here.
ปัจจุบันเอา08ไปโขกครับ แล้วก็จับneckbreaker นะ
Backbreaker. Ow. Big clothesline.
clothesline ซ้ำ เล่นงาน08ก่อน ลากคอขึ้นมาฮะ
Has it hooked in.
แล้วก็จับยกขึ้น inverted suplex
Inverted vertical suplex.
จับครับ ได้เวลา suplex ข้ามเชือก
The apron, this isn't going to be good.
ยกขึ้น suplex ลง มาข้างล่าง
Coming back to the ring.
ปัจจุบันเขาไปเอาค้อนมา เอาจะกระแทกอะไรเล็งเล็งเล็งอ้าวแล้วกูเข้ามาเฉยเลย โอ้กำลังจะจับเจอจับแบก ครับ
Tough position to be caught in here.
จับแบกแล้วก็เอาไปโขกกับ turnbuckle 08มาเล่นงานปัจจุบันต่อ ลากคอไปโขกเหมือนกัน08มาไหม
Ugh, what a shot.
08 มาครับเจอ ตีเข่าอีก
And Triple H well scouted.
หลบ ได้ฮะเอา
Yeah, Triple H had that scouted.
อะไรกันวะเนี่ย โอ้โหต่างฝ่ายต่างแย่งผลงานครับ
Oh, man, inverted backbreaker. Ow.
Triple
Byron, how does this matchup require a
H เต็มไปหมด เขาศอกใส่กันนะเอ้าแล้วก็หันมาเล่นกูเฉย
different mindset? A superstar be prepared to go all out.
เฮ้ย จะเข่ากระแทกไม่ยอมเจอถีบเลย เอ้าฝั่งนี้มันกระแทกขาอีก
As possible. Remember, it's no disqualification. The superstars can do whatever they want,
เอา 08คล่อม ต่อยครับ
but it can only end with a 3 count or a tap.
กระทืบซ้ำอีก แมตช์นี้ดูท่าทางจบยาก ครับ
He'll into the ring.
5 ดาวต้อง มาแล้ว
Gets him with the counter.
ถือว่าเป็น big match นะฮะ เอ้าเจอ neckbreaker อีกกำลังจะลง
Counter. Oh, face busted by the game.
เวที โอ้โห
And that attack could have Triple H
แต่ละคนนี่จังหวะฉวย
questioning whether he can still hang.
โอกาสเขาดีมาก ครับ
Yeah, Triple H just unleashed a bludgeoning on his opponent.
ลากคอกันไปละ 08 เอาปัจจุบันไปพิงไว้ฮะ
Oh, look at this. Look at the suplex off the top rope.
พิงแล้วก็เสียบเข้า ล็อกเราไปเอาอาวุธดีกว่า
Hung across the top rope.
แมตช์นี้มันใช้อาวุธได้ครับ
Here's the title on the line.
กดแล้วน่าจะไม่ ได้ หรอก
Stops the ref count before two.
มันเพิ่ง เริ่มแมตช์
He is going to take this match as long and as far as he needs to.
ไป เอา โยนค้อนไม่ขึ้น อีก เฮ้ย ข้างบนปล่อยเขาเล่นกันไปฮะ เหวี่ยงเข้าเชือกเอาขึ้นไหมขึ้นไหมไม่ขึ้น ครับเฮ้ย
I don't know what they're looking for here.
เอาโต๊ะมา
It's a I'm not sure what he's scheming,
เฮ้ย เอาโต๊ะขึ้นดิ
but it can't be good.
เออ
Uh-oh.
แม่มันไม่ค่อยตอบ สนองเท่าไหร่ครับ
Triple H with the counter.
เกมพังหรืออะไรวะเนี่ย
I don't care what they say.
drop toe hold ฮะ
Nothing good ever comes from getting the tables.
ข้างบนปล่อยให้เขาตัดกำลังกันไปนะ เฮ้ย เอาโต๊ะขึ้นไม่ได้จริงฝั่งนี้ เป็นบ้าอะไรวะ
Down to opponent
มาเอาโต๊ะขึ้นไป
and a double axe handle smash.
เก้าอี้มา เป็น ฝ่ายจัดสรร
He's throwing a steel chair.
อาวุธครับ
Just what he needs to wreak some havoc here.
โยนขึ้นไป
Double axe handle.
เดี๋ยวปล่อยให้เขาตัดกำลังกันไป นะฮะ คนได้เปรียบน่าจะเป็นเรา
Precision offense from Triple H. Triple H is lacking his trademark intensity.
หวังว่าอย่างนั้นนะ แต่ปล่อยอย่างนี้ก็แพ้มาหลายแมตช์แล้วเหมือนกัน เอาเก้าอี้มาฮะ
<laughs> You ever looking for the game changer?
ตี นี่จะมาตีกูเหรอ
Look no further than
เอาเจอตีอีกครับ เจอปัจจุบันตีเอาแตกเฉย
Oh, this is bad news. Triple H is starting to gush out blood.
โอ้โห ขนาดโดนตีหลังนะ แต่ยังแตกครับ
Cranked around into a neck breaker.
เอา neckbreaker ฮะ มาเจอศอกอีก
Saw that one coming, took advantage.
เฮ้ย ทำไร ปี 2008 หันกลับมาจับแบกครับ ไม่ได้ เราดิ้นหลุด กระแทกเข่า
Whoa, countering with a chop block will alter any attack.
ไม่ ยอมครับไม่ยอม วิ่งเข้าไปถีบ
Oh!
จะลุกขึ้นมาทำไม
Triple H even more determined than ever now.
ข้างล่าง เขาไป X อยู่ข้างล่างครับ เอาโต๊ะมากระแทก
Back into the ring with a sick stomp from that table.
คนนี้ มาก็ โดน เอาโต๊ะไป พิงไว้ฮะแล้วก็วิ่งเข้าไปจาก
He's setting the table up.
clothesline ไม่ได้ นี่เจอศอก
Saw it coming and slowed it down with the belly
เอา โดนจับลากอีกครับ เฮ้ย อะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย
Ooh, saw it coming and got an elbow for the trouble.
แม่สาว เอา โดนกระแทกหลังอีก สามเศร้ามันวุ่นวายจัดอ่ะ
A defensive elbow to the gut ends that.
ฝั่งนั้นก็ หันไป เล่นกันจะลากกันไปก็ไม่ได้ครับ เฮ้ย เพชรดีกรี เอาหมอบสักคนดิ จัดไปดิพี่
Uh-oh, captured.
เอาเข่ามากระแทก ครับแตกสองแล้ว
Driven into the neck.
เอากู เล็งใครวะเนี่ย
Oh, and a chair shot delivered.
ไปเล็ง 2008 ครับ โอ้โห โดน ยุคปัจจุบัน
Oh, look at this.
เสียบครับ
Looking for the suplex off the top rope.
แล้วก็ยกขึ้นพาดกับเชือก
Here's the pin.
เอาแล้วกดเลย
Title on the line.
เอาเฮ้ย ยัง แม่
Catches a break before the count of two.
มี โรคครับมีโรค
Fighting hard to stay in this match.
2008 ก็ขึ้นมาพอดีนะ จับบิด neckbreaker ครับ
Nice neck breaker for the title.
เฮ้ย แล้วกดเลยเหรอ
And he breaks up the count.
กดเลยเหรอ พี่ ผมอยู่ตรงนี้ไม่เห็นนะครับ
Big forearm.
ลากคอ พี่ลูกเขยผมยาวขึ้นมาฮะ ไอ้หนุ่มผมยาวเจอ reverse ครับ
Oh, man, I'm not liking the look of this.
เหวี่ยงอัด กระโต๊ะ ฝั่งนั้นเขาก็ไม่ยอมกันนะฮะ ดูใครจะมาเล่นกูบ้าง
Placing them into the corner.
เอาปั๊มครับ
Wicked clothesline. Pin attempt for the championship.
ปัจจุบันปั๊มแล้วกดเลย เฮ้ย รีบจัง แล้วกูมา
And he kicks out of the pin.
พิงนานจังเลยเฮ้ย ทำไมเรานอนนานจัง เลยวะ
Somehow still in this fight.
เอา
Not down and out yet.
วืดครับเอาไม่
The game's starting to look beaten here.
วืดว่ะ โดนนิดหน่อยฮะ แต่ลุกขึ้นช้านี่ก็
He needs to get himself some room to regroup fast.
เสียเปรียบไป เลย โดนเหวี่ยงเข้าเชือกอีก จะ ทำอะไรฮะ
He steps toward the ring again.
จะ spinebuster เห รอเจอ clothesline ดิ
Oh, made him pay with a the eyes.
เอา 2008 มาอีกครับ ไอ้หนุ่มผมยาว นี่จ้องเราจังอะ
Whatever's playing here can't be good.
โดนเอาไปโขกกับ turnbuckle ครับ
Dropped right in their face.
เอาบีบคอ ซ้ำ
And this is just a vulgar display of ruthlessness.
reverse ก็ไม่ขึ้นให้ด้วย
Oh, look at this ruthlessness in the bottom turnbuckle.
บีบคอ บีบคอ โอ้ย ข้างล่างก็ X เรื่อยๆฮะ
Triple H is stepping up.
นึกอะไรไม่ออกก็ทำท่า X ใส่อ้าวเจอ spinebuster ติดตันไปเลยแล้วกดครับแหมกดต่อหน้าต่อตากันมันไม่ได้แล้วครับ แต่ทำไมปี 2014 ของเราเมื่อกี้พิงโต๊ะนี่มันนานเกินเหตุฮะ แหม
Triple H has him up and
เป็นจังหวะให้เสียเปรียบได้ง่ายๆเอาเจอทีบอีก เฮ้ย เราโดนทั้งขึ้นทั้งล่องครับฝั่งนั้นเขา Pedigree กันแล้วกูลุกบ้างเหอะ
Vintage Hunter right here.
แม่ฟื้นนั่นแหละครับเอา
That's the game changer.
แล้วก็มายืนพิงเชือกอีกเขากดกันแล้วพี่
No,
ยังครับยัง
close.
แหม
Triple H got the shoulder up in the nick of time.
เกือบ ไปนะและไอตัวละครของเรานี่มัน
Incredible awareness to remain in this matchup.
พัก นานเกินครับ
You can tell Triple H thought this one was over.
จับ suplex
The game is completely unhinged right now.
ค่าพลังเท่าไหร่ไม่ได้ดูด้วยตอนเลือกตัวมาเมื่อกี้ แหมเห็นว่าแพงสุดครับก็เลยเล่นมาเสียบนี่
Table.
เฮ้ย
He just went crashing through the table.
มันต้องเป็นของเราละวันนี้ ทั้งแชมป์เฮฟวีเวท
Tables match, thanks to that same
ทั้งชัยชนะของ Gimmick War วันนี้เสียบเข้าล็อกครับ
Triple H has him set.
เตรียมตัว Pedigree ปัจจุบันขึ้นมาเอาเจอค้อนกระทุ้งอีก
For the here's the pin.
เอาแล้วกดเลย
Here we go.
ไม่ไปกดไอ้คนที่โดน Pedigree มันง่ายกว่าไหม
Kicks out.
ยังครับยัง
There is no quit in this man tonight.
ไม่ ยอม จะเตะอะไร clothesline ดิ คนนั้นเขาลุกขึ้นมาแล้วครับ Triple H ผมยาวมาขอ spinebuster นะไม่ได้ครับ
Able to counter.
โดนต่อยสวน
Look at fighting out.
reverse ได้อยู่ดี2008 มา neckbreaker ปัจจุบันฮะเราจับตุยท้อง 2008 เจอ jawbreaker ซ้ำเฮ้ย verse กันไป verse กันมาครับเอ้าเจอ Pedigree เฉย เฮ้ย
Here we go.
จับไปจับมาไม่ได้ฮะ reverse ได้ บิดกลับ
Weaves out.
clothesline
Clothesline counter.
ปัจจุบันเดินเข้ามาเดินเข้ามาทำไมพี่
Good.
เดินมาแบบมีเลสไนนะ
All eyes focused on this absolute war.
มา หนุ่มผมยาวตี ครับ Triple H ผมยาว
And it doesn't get more masterful than this.
ตี
Oh, just shredding into
อ้าวเฮ้ยหลบหลบเหรอ
that barbed wire.
หลบต้องเจอหนักกว่าเดิมนะ
Attacks are spelling nothing.
เดินไปไหนกูยังก็ไม่โดนอีกนี่เข่ากระแทกใส่
The game getting picked apart here.
2008 ครับ เล่นงานต่อเนื่องตีครับ ปัจจุบันขึ้นมาเอาเก้าอี้ขึ้นมาก็ตีอยู่ดี
Escapes in a nick of time.
ไม่ทันหรอกเอาจะตีไม่ได้อีกครับ
Damage.
เจอเข่ากระแทกโอ้ย
A la Harley Race.
กินกันไม่ลงครับ3คนนี้
And a double axe handle smash.
เอากระแทกขาครับโดย Triple H ยุคปัจจุบันเฮ้ย
With a championship on
ลุกขึ้นมาไม่ได้ครับเขาจะกดกันแล้วไม่ยอมไม่ยอม ต้องใช้ตัวช่วยในการเอาโดนด้วยครับแหมเมื่อกี้นึกว่าทำอะไรก็ไม่รู้นึกว่าไม่โดน เฮ้ยมีถ้าไม่ตายนะมี Pedigree นะจะแจกใครดีเอาบล็อกได้ครับจับทุ่ม
Thinking the cerebral assassin.
ยุคปัจจุบันลุกขึ้นมาเจอดิฮะเสียบเข้าล็อกจับ
Underhook, here we go.
Pedigree เรียบร้อยเลยกด ครับ
Triple H has this all sewn up.
ไม่ต้องรอ 5ดาวก็ได้วะ เดี๋ยวจะแพ้เอายังครับแหม
Has never been one to go down with a whimper, and this time is no different.
เฮ้ยเอาเรื่องนะ ค้อน มาฮะเรายังไม่มีโอกาสได้ใช้กับเขาเลย
To work to push past the finish line.
ที่ไป 2008 นี่มายืนบิดคอบิดแขนอะไร
Sledgehammer to the body.
ยืนยืดเห รอ
This is not for the faint of heart.
เคลี้ยงค้อนไม่ขึ้นอีก
The WWE Universe is showing their appreciation for the action they're seeing.
ลือโต๊ะกัน โดนไม่โดนไม่รู้ ครับลือไว้ก่อนครับเจอเก้าอี้ทุ่มใส่
War out there. These superstars' efforts are not lost on this crowd.
โอ้ย เอา เขาลากกันไปฮะ เตะครับเตะเตะไม่โดน เอ้าแล้วไปเล็งอะไรนู้น น่ะ
The Cerebral Assassin showing how he earned the name, working his way into your opponent's head.
นี่ก็ยืน X อยู่ครับ เฮ้ยอะไรกับ X นักหนาไปอยู่ DX เถอะ กลับไปเลย โดนลาก เหวี่ยงกลับขึ้นไปบนเวทีครับแล้วชี้ด่าด้วย
Goes under the ropes to get back inside.
ปี 2008 คึกครับคึก Pedigree ไหม ยังนะอ้าวข้าง
This isn't the smartest thing to do, antagonizing your opponent instead of attacking him.
ล่างก็ไปชี้กันอีกคนนึง เอาไม่มี reverse ครับเจอเหวี่ยงเข้าเชือก clothesline ไม่โดนเสริมแรงอาหันกลับมา
And this match will head back to the ring.
เจอ clothesline หมุน 360 องศา ปีปัจจุบันขึ้นมาเล่นงาน 08 ครับเหวี่ยงทิ้งใหม่
A deathlock
แล้วฝั่งนี้มาเล่นงานขาครับจับ
is in.
figure four
Uh-oh, this is not going to end well.
โอ้โห งัดขาครับ งัด ขา
This is how you punish your
ไม่ได้เลยฮะถ้า submission ปุ๊บปี 2008 นี่เขาจ้องเล่นอยู่
Gosh, what impact!
เขาลากมาเฮ้ยทำไมกูเอะอะนอนเอะอะ นอนวะเนี่ย
Turns it around.
เอาเข่ากระแทกครับกดไหม
And hits up there can leave you dazed.
มีแววว่าจะมีคนกดนะครับเอา
He's rummaging for some sort of equalizer
จะหยิบโต๊ะเฮ้ยมาเปิดอะไรใต้เวทีวะเนี่ย มา เฮ้ยทำไรทำไร
Oh,
ชิงก่อน ชิงก่อน
knee lift. Somebody better check his nose.
เข่ากระแทกไม่โดนเจอถีบ
Triple H counters.
เอ้าฝั่งนั้นก็จะไปถีบกัน
With authority.
จับ แบกครับ
Compromised position here.
ที่ไป
Piercing the throat.
เฮ้ย เอาแล้วเล็งใครวะเนี่ย แม่ลืมเล็งปัจจุบันครับแม่แต่เราก็ยังถีบได้อยู่นะเข่ากระแทกสักอีกหนึ่งที แม่มันเก่งเกินแล้วฮะ ยุคปัจจุบันนี่ร่างอัปเกรดครับตี ตีทีเดียวให้รู้ว่าตีครับมา
Out of the ring, what's his plan here?
ยัง ยืนยันคำเดิมว่าจะเอาโต๊ะ โต๊ะมาฮะ โต๊ะขึ้นไป เฮ้ยแต่08เดินมา
This isn't the
08เดินมา จะทำอะไรครับ ผมเห็นนะ ฮะ
antagonizing your opponent instead of attacking him.
คุณกำลังจะจับอะไร ผม
Double axe handle smash.
เขา เอาวืดคู่ครับ เฮ้ยปัจจุบันไม่ลดละ
Headlock.
ในการเล่นงานเรา ครับเอา
Cheap shot right above the eye.
08ก็มาเล่นเราอีกคน นึงเฮ้ยลุมแน่
Taking more hits up there than he should have to handle.
มันลากกันไปแล้วฮะ เอาลากเบี่ยง
And he slides him back to the mat.
กลับขึ้นบนเวที เอา X อีกแล้ว
This isn't the smartest thing to do, antagonizing your opponent instead of attacking him.
ARX ตลอด เจอ 08 จับบิด back hammerlock แล้วก็ back suplex ครับ
Vicious right forearm.
โอ้ย แววแพ้มาแต่ไกลเลยกู Gimmick War นี่แทบจะไม่ชนะ
Down with a backbreaker.
ปัจจุบันมาเจอศอก ครับ
Impressive counter.
เฮ้ย ทุบครับ
My God.
เอ้าจะเตะ Pedigree เหรอ เห็นนะ
Look at Triple H.
เห็นนะครับ
Top
มากระโดด
Perched up top.
ทิ้งเข่าไม่โดนฮะ
Did you see that?
ปัจจุบันเขาหลบได้แต่ปัจจุบันนี่แตกเลยเอาเจอต่อยครับวิ่งเข้าไป
Don't come over here.
โดนต่อยเน้นๆเลย
Cole, quick, use Saxton as a human shield.
08 เดินมาหาปีปัจจุบันครับจับ spinebuster
What a spinebuster.
เรียบร้อย
Triple H's
แล้วรอจังหวะด้วยนะ
might be game over.
เขาต่อกัน Pedigree ครับรัวๆเราเอาค้อนมา
Triple H looking to end this match.
เสียบเข้าล็อก ครับปี 08 Pedigree แล้วก็เจอค้อนลอยดิ
In the game.
แม่ที่เบสนี่ไม่ ได้มีแต่เข่าลอยนะครับมีค้อนลอยด้วย
And the WWE Universe continues to remain on their feet.
ไป โต๊ะผู้บรรยายโน่นครับ
They know they are witnessing something special here.
เราขอแล้วกัน 5 ดาวเข้าไปแล้วฮะ เราจองกระถินโต๊ะไปครับ ไป นอนซะดีๆนอนครับนอนเอาปีปัจจุบันมาเฮ้ยเอา
Big time clothesline.
โดน clothesline ครับเขาเร็วกว่าแล้วก็ชูตัว
Good grief.
X อีก เฮ้ยเอะอะมึงจะ X ตลอดเลยเหรอ จับ Pedigree แม่ไม่ได้ครับเราช้ากว่า โดนเอาไปโขกกับขอบเวที08วิ่งมาทุบใครครับเอา เฮ้ยโดนทั้งขึ้นทั้งล่องอ้าวจับ spinebuster ครับ
Ring shaking spinebuster.
โดย 08มาเราลากปัจจุบันไปแล้วกัน ลากไปฮะเรามีถ้าไม่ตายพอดีมีไหมวะ หรือเป็น signature มองไม่ถนัดเมื่อกี้
Uh-oh, this is going to be bad. Really bad.
อ่ะถ้าไม่ตายครับเอาเจอ reverse อีก
Capitalizes against the game.
เอาเจอเองครับเสียบเข้าล็อกเฮ้ย โอ้โห หรือเองครับลากเขามาเองแล้วก็
See a table explode that way.
โดนเอง
Full-on demolition in the announce area going down.
Pedigree โต๊ะผู้บรรยายติดตันไป เลย
And he gets tossed back into the mat.
ดูตะโกน This is awesome คนชนะนี่สงสัยไม่ใช่เราแล้วฮะ แหมแล้วปีปัจจุบันเขาไม่แตกเลยนะ ทิ้งศอกใส่กันครับ มีแต่เราปี 2014 ครับกับปี 08 นี่แตกยับ
Mounted with punches.
เปิดปากแผลครับมากระโดดทุบฮะ ทุบโดย
Diving hammer strike.
ปี 2014 ฮะ เฮ้ยมี signature ครับแต่ตีเข่าก่อน
Knee lift.
แล้วก็จะโดนเอ้าโดนเสียบเข้าล็อกครับ
Arms hooked,
Pedigree
in the game.
เรียบร้อยเลย
Pedigree.
ปีปัจจุบันเขาลุกขึ้นมาพอดีฮะเรา รอดตัวไปจากการโดนกด
Execution for the game.
แต่เขาก็จะ Pedigree กันเหมือนกันเฮ้ย
Triple H has
รอบนี้ติดตันนานจัดโอ้โห ไปกันเป็นทอดๆครับ
Triple H has this all sewn up.
เฮ้ยพี่ลูกเขยปัจจุบันกดไหมเอากดครับลุกทันมั้วะ เฮ้ยแม่ไม่ทันครับ แพ้อีกตามเคย แม่อีกนิดเดียวฮะแต่ว่าลุกช้าเหลือเกิน
Triple threat.
เป็น Triple H ปีปัจจุบันนะฮะสามารถเอาชนะแมตช์3เศร้าครั้งนี้ไปได้ฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะสำหรับ Gimmick War Triple H ครับแมตช์3เศร้าสุดเดือดนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับเจอกันใหม่กับ Gimmick War ตอนหน้าเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะ ส่วนจะเป็นใครนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็รอชมเอาใจช่วยกันไปด้วยนะฮะหวังว่าแมตช์สุดท้ายของ Gimmick War ผมจะชนะนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ